สวีดัสสวัสดีครับผม เจ ไอ ดับเบิลยู จี โอ นะฮะ เจอกันอีกแล้วนะครับผมนะ กับ ไอ เอ็ม ไอ Win เก้าเก้าเจ็ด นั่นเองนะฮะ มาเลยวันนี้นะ พกทุนมาเยอะเต็มกระเป๋านะฮะ แหมอยากจะมาถล่ม Get Off My Dust หน่อยนะฮะ แหมเป็นเกมที่แบบ นะอยากจะให้เห็นนะฮะว่า มันจะแตกดีสักขนาดไหนไม่รู้มันจะแตกหรือจะไม่แตกก็ไม่รู้นะฮะ ยังไงก็ อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะฮะ คลิปนี้นะฮะ ขอ สามสิบ สามสิบ ไลค์แล้วกันเนาะนะฮะ ไม่มากไม่มายนะ มาเลยฮะ Get Off มาโอ้ย ไม่ใช่ไม่ดัดดิ Get Off Olympus นะฮะแหม่ใกล้ๆกันนะแหม่ชื่อก็คล้ายๆกันเลยนะไป let's go เราเข้ามาอยู่ในเกมนะฮะ Get Off Olympus นะครับ โอ้โห เทพสุดของเรานะฮะ วันนี้จะสุดหรือเปล่านะผ่านถึงมาหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ด เจโด เปิดหัวแบบล้ำๆไปก่อนนะฮะ หกหมื่นบาทครับผม let's go เกมนี้นะฮะเป็นเกมหนึ่งที่แบบตอบโจทย์มากนะครับ โอ้โห ขออภัยด้วยนะฮะแหมมีคนขอเข้ากลุ่มมาเนาะ นะฮะ ใครอยากเข้ากลุ่มก็ทักมาได้นะฮะ มาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เนาะนะครับ แต่วันนี้มาแล้วฮะ เทพสุดนะฮะ จัดไป เออรู้สึกทำแม่งทำแม่งนะฮะ กับการซื้อฟรีสปินครั้งนี้ เฮ้ย อีกอันเดียวโอ้ยตอนนี้ก็เข้าฟรีแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เข้าฟรีแล้วนะฮะสามอัน scatter สามอันนะ ฟรีเพิ่มนะครับ มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะฮะ รับชมเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามโดยเด็ดขาดเนาะ นี่ไง มันเป็นแบบนี้ มันว่าวอย่างนี้ไง โอ้โหโอ้โหช็อตนี้ เยโด ไม่มีคูณฮะ เสียดาย ถ้าใครอยากรู้นะว่าเกมนี้ เอ่ออัตราจ่ายยังไง เกมมันเล่นยังไงนะฮะ คลิปที่แล้วเลยนะฮะ คลิปที่ผ่านมานะครับ เข้าไปดูกันได้นะฮะ ช็อตนี้ อุ้ยโอ้โห เอาแล้วฮะ คูณมาเจ็ดโด โดนว่ะ <laughs> คูณสิบสี่ฮะ สี่หมื่น โอ้เซนเซฮะ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย อือหืออู้ หกพันเก้าแล้ว คูณ โอ้โห ถ้าคูณมานะ ถ้าคูณมานะ ได้คูณสิบสี่อีกคิดดูแล้วกัน จะขนาดไหน โอ้โห เอาว่ะ รอบนี้ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ซื้อหก ซื้อหกหมื่น เดี๋ยว เฮ้ย ขออภัยในคำหยาบด้วยนะฮะ โอ้โห ห้าหมื่นเก้า โอ้โห เจ็บปวด ต้องย้ำฮะ จัดไป อะไรกันครับเนี่ย สิบห้า ฟรีสปินนะฮะ สำหรับฟรี ฟรีสปิน เอ่อ ฟรีสปินเกมนี้เนาะ มาดิ เงียบกริบ ต้องกระตุ้นฮะ ยังเงียบอยู่ เฮ้ย มาหน่อยเฮ้ย อือหือ เอาหน่อย เจ็ด ฟรีสปินเท่านั้นนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อย อืม คูณห้ามา ขอ scatter อีกอันเดียว ไอ้ ไม่มาฮะ อือหือ เรียบร้อยฮะ การซื้อครั้งนี้มันได้จบลงแล้ว อ่ะ อื้อหือ ยังไงก็นะ ไม่ถึง เจ๊ง เจ๊ง เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ อุ๊ย เอ้ย ไม่ถึงอยู่ดี ไม่ถึง อีกปีเป็นเดียว อุ๊ย ได้อยู่ฮะ โดนอยู่ ถึงปะเนี่ย ถึงปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ถึงว่ะ อุ้ย ถึงฮะ ถึงถึง โอ้โห คูณยี่สิบเจ็ด เจ็ดเท่าแปดหมื่นอ๋อ <laughs> ไอ้เหี้ยแสนหนึ่งหมื่นเจ็ด อ่า อ่า เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย แป๊บ นะฮะ กำไรแล้วฮะ กำไรแล้วนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จิโก้ด้วยนะฮะ